สวัสดีจ้า มากินบักม่วงกันเด้อค่ะพี่น้องนี่ กะปิหวานนะคะ มา ซื้อมาหลายมื้อแล้วบักม่วงนี่ ใส่ตู้เย็นไว้หลายวันแล้วนะ ยังไม่อยากกินเนาะ วันนี้ต้องเอาออกมากินเนาะ เดี๋ยวไว้หลายวันจะไม่ดีเนาะ มะม่วงเบา เขาเอิ้นว่าบักม่วงเบาเนาะ บักม่วงอ่อนเนาะ บักม่วงอ่อน บักม่วงเบา เบิ่งข่าวไปนำค่ะ เสียงปืนใหญ่ เสียงปืนใหญ่ ข่าวบ้านเมืองเนาะ ข่าวรบกัน ไทยกับเขมรเนาะ กะปิหวานเด้อพี่น้อง กะปิหวาน มากินกะปิหวานนำกันเด้อนี่ กะปิหวานนะคะ อร่อย หั่นไปกินไป มันจั่งสิแซ่บ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงเย็นที่ผ่านมาเห็นบอกว่ากลุ่มควันที่คุณผู้ชมเห็นเป็นการปะทะกันเขมร
หั่นไปกินไปถึงจะอร่อยนะคะ
แนวของทหารไทย ทำให้ทหารไทย
ดูข่าวไปด้วย เมื่อไหร่จะเลิกรบกัน
โต้ไปอย่างต่อเนื่องในสมรภูมิผาหมออีแดง เขาพระวิหารภูมะเขือ อย่างดุเดือด จนสุดท้ายแล้ว
อร่อย
พระวิหารแตกครับ ทำไมผมต้องใช้คำนี้ เห็นมีการบอกว่าปฏิบัติการ F-16 ครับ ไปตรวจสอบเจอว่าจุดที่มีการยิงสนับสนุน
แซ่บแซ่บ
แล้วทำให้ทางด้านของภูมะเขือเองก็ดี ทำให้ของพื้นที่ห้วยตามาเรียเองก็ดี
ไม่เห็นหัว
มีฐานปืนอยู่ตรงบริเวณพระวิหาร F-16 เลยเปิดปฏิบัติการทิ้งไข่ครับ
ดูข่าวไปด้วยนะคะ อร่อยมาก มันถืกกัน
ภาษาบ้านผมเรียกเข้าเป้า
มะม่วงกะปิหวาน
จุกเลยแหละ เพราะวันนี้คุณผู้ชมฮะ นี่ รู้เลย
อร่อย ต้องปอกเปลือกเด้อ เปลือกมันแข็ง เคี้ยวไม่ไหว
สลัดหลุดเป็นอุบัติเหตุโชคดีนะสมิง เพราะสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าไปเจอว่า
ปอกไปนำกินไปนำมันแซ่บ
ไปติดอยู่บริเวณเครน เครนยักษ์เนี่ย
กรอบกรอบ
และเท่านั้นยังไม่พอ
ใส่ตู้เย็นไว้หลายมื้อแล้ว
ติดที่เป็นกล้องไนท์วิชั่นไปติดอยู่บนเครนอีก ทาวเวอร์เครนสูงๆ แบบเนี้ย เพื่อจะมาแบบให้มัน
ใส่ตู้เย็นไว้หลายวันแล้วนะเนี่ยมะม่วง
ภูมะเขือ สุดท้ายแล้วเขาก็เลยบอกว่า เอ้า
กินแบบบ้านนอกเนาะ
เป็นมรดกโลกไม่ใช่เหรอ
หั่นไปด้วยกินไปด้วย
อยากจะได้นักอยากจะได้หนาจากไทย
หั่นไปด้วยกินไปด้วยนะจ๊ะ
สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมฮะวันนี้
เป็นเด็กน้อยก็กินจั่งซี้ล่ะ
เขาพระวิหาร ปราสาทเขาพระวิหาร แปรเปลี่ยนสภาพเขมรมันดัดแปลงซะ ฐานทับไปหมดแล้วฮะ
ซึ่งตอนแรกอยากได้นักอยากได้หนาบอกว่าปราสาทพระวิหารคือตัวแทนจิตวิญญาณของชาวกัมพูชา และเราก็ต้องสูญเสียพระวิหารไป ในที่สุดกัมพูชาเปลี่ยนในส่วนของมรดกโลกและปราสาทเขาพระวิหารโบราณสถานกลายเป็นกองบัญชาการเป็นที่เรียบร้อย
บ่เปรี้ยวหรอก
ข้อมูลอ้างอิงจากกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ บอกอย่างน้อยมีอย่างน้อยนะนับกันแบบเล่นๆเอาแบบเล่นๆนะเอาที่เป็นฐานนะแล้วมีรวมจุดตั้งปืนใหญ่16ฐานด้วยกัน
รับชมข่าวไปด้วย
ด้านขวามือเต็ม
ค่ะนับกันเล่นๆคือ16ฐานไม่ว่าจะเป็นศูนย์บังคับบัญชาที่คุณผู้ชมเห็น
ด้านบนนะ
เสาสัญญาณถ้ำจุดตรวจค100
กะปิหวานนะคะกะปิหวาน
รวมไปถึงพันตชด759นี่คือฐานของเขากองพันของฝั่งกัมพูชาปืนคอก็เอาจุดปืนใหญ่ไปตั้งบังเกอร์ในการต่อสู้รวมไปถึงคุณผู้ชมคะบางจุดใช้เป็นพื้นที่อย่างเช่นบังเกอร์ที่มีการพรางตาด้วยปราสาทต่างๆแม้กระทั่งนี่วัดแก้ววัดนี้ไง
วัดที่อยู่ตีนเขา
คนกัมพูชาเขานับถือเชื่อมโยงจิตวิญญาณของชาวกัมพูชากับปราสาทพระวิหารใช้เป็นหลักฐานในการเอาไปเพื่อจะไปบอกศาลโลกว่านี่ไงเขาพระวิหารกับคนกัมพูชา
กะปิ
มีจุดเชื่อมโยงกันมาช้านานดูได้จากวัดแก้วนี่ไงฉันจำได้จะมีวัดแก้วแล้วยังไงวันนี้จ้ะนอกจากฐานแล้วรถถังตั้งเต็มไปหมดเลยปรากฏว่าคุณผู้ชมคะพอไปเจาะตรงพื้นที่บางพื้นที่เราเห็นแล้วเรา
มาเปรี้ยวปากน้ำกันเด้อ
นี่มันไม่ใช่
กินแบบม่วงเปรี้ยวปาก
มันคือสนามรบมันคือสมรภูมิ
มาเปรี้ยวปากด้วยกันนะจ๊ะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขารู้ไงว่า
เปรี้ยวปากน้ำกันจ้ามะม่วงกะปิหวาน
เขาเป็นนะเป็นมรดกโลกเขาบอกว่าเนี่ยเขาล่อเลยบอกนี่ไงมา
ปอกไปกินไปจ้า
จะได้รู้ว่าไทยเองเนี่ย
ปอกไว้แล้วกินไม่หมดมันจะดำ
ยูเนสโกอะไรแล้ว
ค่ะ
แต่ดูสิ่งที่เขาทำสิฮะ
คุณผู้ชมดูนะสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นก็คือปราสาทพระวิหารเดิมใครยุคก่อนปี54ถ้าเคยขึ้นไปจะรู้มันสวยมากเห็นประตูด้านหน้าไหมกรอบด้านหน้าที่คุณผู้ชมเห็นติดกับหน้าจอเนี่ยด้านล่างมันคือทางเข้าและเข้าไปที่ตอนนี้แหว่งแหว่งแทบจะไม่เห็นเขาเรียกลายปราสาทนั่นคือปราสาทพระวิหารถัดลงไปไอ้ก82ที่มั่นคงและโพรงถ้ำอ่ะคือหลังปราสาท
ปอก
แล้วก็เป็นฐานของปราสาทเดิมนั่นแหละ
รับชมข่าวไปน้ำค่ะ
ขุดเอาศิลาแลงมาออกและทำเป็นโพรงแล้วไปฝังอยู่ข้างใน
โอ้
นอกนั้นยังไม่พอขวามือมีบ้านคนและที่เห็นกรอบสี่เหลี่ยมขวามือนะโดยรอบเนี่ยเป็นเสาส่งสัญญาณ
ด้านหลังเป็นหลังคา
กินเบิดสามหน่วยละ
คุณผู้ชมแล้วนึกสภาพตอนที่พยายามแย่งชิงอะตอนพยายามหลักฐานตอนพยายามแบบต่อสู้ตอนไปศาลโลกอยากเห็นหน้าศาลโลกเหมือนกันนะคุณตอนที่ตัดสิน
อร่อย
ฐานที่มั่นแข็งแรงก็คือสร้างเป็น ทั้งฐานและบังเกอร์หลักอยู่ตรงนั้น รวมไปถึงนอกจากตรงจุดโทโฟแล้วคุณผู้ชมถัดไปไม่ไกล
หน่วยที่สี่ แซ่บแซ่บพี่น้อง
ถนนซึ่งปราสาทพระวิหารที่บอกว่าเดี๋ยวจะพาคนไปชมอะนะนั่นเลยเอาไว้ตั้งปืน
โดนๆกินเทียนนึงเด้อของเปรี้ยว
ตออยู่ตรงนั้นพร้อมกับปืนคอและฐานที่พักของหน่วยทหารของตัวเอง
กินของเปรี้ยว
นี่เรียกได้ว่าตรงนี้คือสมรภูมิของพระวิหารและ
ปอกไว้สัก3ลูกก่อน
ใช่ไหมให้มันช้ำใจสุดๆสุดๆกันไปเลยนี่
อร่อย มันเข้ากันกับกะปิหวานเนาะ
ปราสาทพระวิหาร
มะม่วงนี่เนาะมะม่วงนี่เข้ากับกะปิหวานมากเลยนะ
ผู้ชมเห็นไหมมีการตั้งฐานหนุนปืนคออันนี้
เอาไว้ยิงเรา
ก็ข่าวเคยนำเสนอ แล้วก็บอกว่ามีในส่วนของปืนตตอ
มากินด้วยกันนะจ๊ะ
เลย
อร่อย
แล้วก็เห็นบ้านนะ
นี่ยายไก่ปอกให้กินอยู่นี่มามามา
คุณผู้ชมลองเห็นนะสังเกตดูนะ
มากินมะม่วงเปรี้ยวน้ำกันจ้า
แล้วก็บอกเป็นบ้านคนที่มาจาริกแสวงบุญกับผีอะไรแบบ
แซ่บแซ่บ
F16 ด้วย
ขนาดนี้ที่พูดจริงๆ
ปอกไว้สัก3ลูกเนาะ
นะคนที่ทำข่าวเรื่องนี้มานานด้วย อยากจะแบบ
มาทานด้วยกันนะจ๊ะ
ด้วยความเคารพท่านที่เราอะไรนะตอนที่เราเรียกร้องปราสาทพระวิหารนะมานั่งเรียงกัน
อร่อยค่ะอร่อยมาเด้อมาเด้อ
ไม่อยากให้ไม่รู้ว่าผ่านโลกนะขนาดนั้นนะ
อากาศก็เริ่มร้อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกินของเปรี้ยวแล้ว
เปิดภาพเต็มๆอันใหญ่ๆ
หน้าหนาวหน้าหนาวกับว่าพ่อสิหนาวเนาะ ยายไก่ไม่ค่อยชอบหน้าร้อนเท่าไหร่นะมันร้อน ชอบหน้าหนาว แต่ไม่หนาวจัดนะหนาวกำลังดีชอบ คือมันเวลาเราทำอะไรก็จะไม่เหนื่อยเนาะ ถ้าหนาวจัดๆยายไก่ก็ไม่ชอบเหมือนกัน
นั่นนะตั้งแต่ที่เป็นปราสาทเลยนะตัวปราสาท
อากาศร้อนเกินเนาะ
ตัวปราสาท
นี่เริ่มร้อนอีกแล้วนะ อากาศก็เริ่มจะร้อนอีกแล้วนะมา กินมะม่วงกันเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมบ๊ายบายจ้าสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ที่ศรีสะเกษจะเป็นยังไงน้อง